สวัสดีครับวันนี้นะครับชวนชมมงคลนะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมนะฮะวิธีการถอนนะครับ เจ้าตะเภาแก้วนะฮะผมตั้งชื่อต้นนี้นะครับว่าตะเภาแก้วนะครับตะเภาแก้วนะฮะเป็นราชินีพันดอกกิ่งตอนนะครับตอนนี้อยู่ในกระถางหนึ่งเมตรหกสิบนะครับนะฮะก็ซึ่งวันนี้นะฮะได้เลิกยามงามดีนะฮะจะถอนนะฮะจากกระถางเมตรหกสิบก็คือใช้ตัวเดิมอยู่นะครับอ่านะครับผมก็นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะเนี่ยฮะต้นใหญ่พุ่มใหญ่แล้วก็จะแต่งทรงกันใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็กำลังจะ เอาดินออกจากโคนต้นนะครับ นี่นะครับ นะเพื่อที่จะได้ นะครับใช้น้ำฉีดแล้วก็ใช้ลอกนะครับดึงนะฮะลอกเนี่ยผมใช้ สองตันนะครับเหล็ก นะครับ สามนิ้วนะฮะนะครับสามนิ้วนะครับเป็นเหล็กกาวไนท์นะครับ เนี่ยนะครับเพราะว่าต้นหนึ่งราชินีเนี่ยโอ้โหหนักมากนะครับเป็นตันๆนะครับห้าคนนี้ไม่มีทางยกขึ้นแน่นอนนะครับสิบคนก็ไม่น่าจะขึ้นนะครับเพราะกระถางเปล่าก็หกเจ็ดคนแล้วนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเชือกมัดไปแล้วนะครับเรียบร้อย ครับหลังจากที่นะครับผมได้ทำการนะครับมัดต้นไม้นะครับโดยใช้กระสอบป่านนะครับเพื่อป้องกันนะฮะริ้วรอยนะครับและผมก็ใช้เชือกมัดแล้วก็ทำขออยู่ข้างบนนะครับแล้วก็นะฮะลากนะครับผมก็ได้ทำการนะครับเอาดินออกไปแล้วนะฮะเอาดินออกไปบางส่วนเพราะว่าตอนแรกอะดินเนี่ยเต็มเลยนะฮะดินเนี่ยเต็มเลยพอดินเต็มเลยเนี่ยเราก็ต้องเอาออกก่อนนะฮะพอออกเสร็จปุ๊บผมก็จะใช้น้ำฉีดแล้วก็จะใช้ลอกยกนะครับอ่ามาเราไปวิธีการต่อไปเลยนะครับนะครับพอเราดินออกเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็ใช้น้ำนะครับฉีดไปบริเวณโคนนะครับนี่เลยนะฮะเพื่อให้ดินนะครับเกิดการคลายตัวก่อนนะครับก่อนที่จะใช้ลอกดึงนะฮะนะเพราะว่าดินเนี่ยนะครับจะแน่นนะครับต้นรากเนี่ยจะเกาะกับดินเนี่ยแน่นเลยนะฮะไม่สามารถที่ใช้ดึงได้เลยเพราะว่ารากจะเป็นรอยนะครับเราต้องฉีดน้ำไปก่อนนะครับและหลังจากฉีดน้ำไปเสร็จปุ๊บเราจะค่อยๆดึงลอกขึ้นมานะฮะค่อยๆดึงลอกขึ้นมานะครับอ่านี่นะฮะก็ได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่านะครับปลูกไปสองปีแล้วเนี่ยข้างในจะมีแผลมีอะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับอ่าไปเลยครับ ครับพอหลังจากฉีดน้ำเสร็จปุ๊บนะครับผมผมก็จะทำการนะฮะใช้ลอกนะฮะดึงขึ้นไปนะครับลอกเนี่ยเป็นลอกขนาดสองตันนะครับเพราะต้นไม้เนี่ยหนักมากเลยนะฮะอ่ะแต่นี้เราก็จะค่อยๆดึงขึ้นไปนะครับระหว่างที่ผมดึงนะฮะระหว่างที่ผมดึงเนี่ยผมก็จะให้ทางทีมงานนะฮะฉีดน้ำหล่อเลี้ยงรากไปด้วยนะครับเพื่อให้ดินเนี่ยเกิดการร่วนซุยให้มากที่สุดนะครับ นะฮะหลังจากนั้นนะฮะเราก็ต้องไม้ใหญ่เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเราจะต้องดูเชือกด้วยนะฮะว่า อ่าค้ำกิ่งไหมเป็นล้างกิ่งไหมไม่งั้นกิ่งจะหักนะครับแล้วดูตลอดนะฮะ นะเพราะว่าต้นนี้เป็นไม้ ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอ่าดึงขึ้นไปเลยนะครับ ฉีดน้ำไว้นะครับพี่อ่า ไปแล้วนะฮะ เนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับรากค่อยๆลอยมาแล้วนะครับ นะรากค่อยๆลอยมาแล้วนะครับ พอรากลอยมาสักระยะหนึ่งนะครับมาสักครู่นะครับ นะรากค่อยๆลอยมาแล้วนะครับอ้าวพอนะครับพอพอ อ่าพอรากลอยมาสักระยะหนึ่งครับเราก็จะฉีดน้ำเพื่อให้ดินลงเพื่อให้ต้นไม้นะครับไม่อุ้มดินขึ้นไปเพื่อให้น้ำหนักของต้นไม้เนี่ยเบาที่สุดนะครับเราทำการฉีดน้ำนะเห็นไหมฮะดินเนี่ยฮะ ให้ดินออกนะครับ เพื่อที่เราจะลดน้ำหนักของต้นไม้นะครับที่จะขึ้นไปนะฮะเขย่าเขย่านะครับ นี่ฮะ แค่นี้นะครับ ไม่งั้นนะครับ เมื่อดินนะฮะติดกับรากไปเยอะๆอย่างเงี้ย ดินหล่นต้นไม้รากจะถลอกได้นะครับก็จะเกิดปัญหานะครับ นะฮะต่อไปนี้นะฮะเราก็จะ ดึงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะดึงเลย พอดึงมาสักระยะหนึ่งนะครับรากก็จะเริ่มลอยแล้วเห็นไหมฮะเป็นไงโครงสร้างรากถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเราก็จะฉีดน้ำหล่อเลี้ยงอ่ะพี่พอก่อนครับพี่พอก่อนฉีดน้ำไล่ดินก่อนอ่า เนี่ยครับ นี่รากโยงนะฮะแล้วจะผมจะเอาลักษณะนี้เลยนะฮะตอนนี้จะใหญ่มากเลยเพราะว่าตอนที่ปลูก ปลูกไปนะฮะรากเขาแบะอยู่ในกระถางนะฮะอาจจะไม่เห็นแต่เราจะปลูกโยงแบบนี้เลยนะฮะ step ต่อไปนะฮะก็จะยืนสวยงามเลยนะครับเห็นไหมว้าว นี่นะครับก็ดินก็จะ ติดเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับต้องทำการนะครับไล่ดินออกไปให้หมดนะครับ ก็จะเอาทรงนี้เลยผมนะฮะเห็นไหมพออยู่ข้างในเราจะไม่เห็นรากนะฮะพอถอนออกมาก็จะเยอะเลยนะครับราก <laughs> ก็ประมาณ ต้นนี้นะครับก็ประมาณสองปีแล้วไม่ได้ถอนนะครับเนื่องจากไม่มีเวลาอยู่ในช่วงขยับขยายสวนนะครับก็ น้องตะเภาแก้วนะครับผมตั้งชื่อให้ว่าเป็นน้องตะเภาแก้วนะครับนะเป็นชื่อน้องตะเภาแก้ว นะครับแต่ว่าชื่อพันธุ์เลยก็คือว่าเป็นพันธุ์ราชินีกิ่งตอนราชินีพันดอกนะครับแต่ชื่อต้นไม้นี่ผมตั้งชื่อเล่นให้ชื่อน้องตะเภาแก้วนะฮะเพราะว่าผมอยู่เมืองชลวันนะฮะ <laughs> อ่าเนี่ยฮะราก ใช้ได้นะฮะต้องเขย่าเรื่อยนะฮะนี่ นี่ฮะอ่าพอพอดินเริ่มน้อยเสร็จปุ๊บก็ จะดึงขึ้นอีกนะครับดึงขึ้นอีกนะฮะเรื่อยๆครับ อ่า อ่าโอเคอ่าดึงขึ้นอีกครับดึงขึ้นอีกเลย ได้ไหมพี่
ได้อีกเอาอีกเอาสุดเลยนะ
เอาเลยพี่เออเอาสุดเลยพี่
ลอกเลยนะ
อ่าเอาเลยพี่
ต้องกระถางออกพอดี
นี่ โอ้โห นี่ฮะ ใหญ่อลังการเลย ครับเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รากประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับประมาณ สองถึงสามวันนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ แต่งรากนะครับ เพื่อที่จะ ลงกระถางนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนรอบดินนะฮะเพื่อที่จะเปลี่ยนดินนะฮะก็ค่อยๆแต่งนะครับ ก็คาดว่าก็ แต่งไม่ยากนะครับ แต่งไม่ยากจริงๆแล้วไม้ใหญ่เนี่ยแต่งรากไม่ยากนะครับ แล้วแต่สไตล์นะครับผมนะ พอแต่พอถอนออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ กระถางเดิมอยู่เมตรหกสิบแต่ว่ารอบนี้ก็จะยังอยู่ให้เมตรหกสิบอยู่นะฮะไม่อยากจะข้ามนะครับ เพราะว่ายากนะฮะโอ้โหถ้าเกิดสองเมตรขึ้นไปเนี่ยเวลาเอาไปประกวดเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยฮะขนส่งนะต้องใช้สิบล้อเลยนะครับ <laughs> ก็ยังไงฮะถึงตอนแต่งรากนะครับ ผมก็จะนำทุกท่านนะครับ ผมมาดูมาชมนะฮะทำคลิปชมนะฮะการแต่งรากอีกทีนึงนะครับนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ